สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter 4 กับรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในหลายวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าในร้าน Item Shop นั้นมีอะไรน่าซื้อน่าสนใจกันบ้างครับ สินค้าในส่วนแรกนะครับจะเป็น featured item ครับเป็นสินค้าที่เคยกลับมาขายใหม่ เมื่อประมาณ200กว่าวันที่แล้วครับตามข้อมูลที่ผมไปหามาเนาะก็คือตัวละครเฟดแล้วก็โอเมนครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าด้านในน่าสนใจแค่ไหนครับ ตัวละครเฟดครับตัวละครเฟดเนี่ย เป็นตัวละครผู้หญิงที่เปิดใบหน้า ตัวชุดจะเป็นใส่ hood ครับเปิดไหล่ข้างหนึ่งสีจะเน้นไปในโทนออกดำๆครับดำๆม่วงๆเทาๆเนาะ จุดเด่นของชุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นบริเวณนี้ครับที่เป็นเหมือนผ้าคลุมครึ่งอันเนาะบริเวณส่วนล่างครับแล้วก็รองเท้าค่อนข้างที่จะเรียบและสวยครับฮูด ผ้าคลุมแล้วก็รองเท้าแล้วก็เปิดไหล่เนาะโดยรวมแล้วรายละเอียดก็ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ครับ ตัวกระเป๋าจะเป็นลูกแก้วสีม่วงครับข้างในเหมือนจะมีฟ้าผ่าตลอดเวลาด้วยนะมีแบบไฟกระพริบกระพริบอยู่ข้างในครับ สวยไหม 2,000 V-Bucks ก็โอเคอยู่ครับสำหรับชุด Legendary ครับ ตัวละครผู้ชายครับตัวละครผู้ชายในการออกแบบคล้ายๆกับชุดซูเปอร์ฮีโร่ที่ปรับแต่งตัวละครได้บริเวณผ้าคลุมเนี่ยคล้ายมากครับ บริเวณหน้าใส่หน้ากากแล้วก็ใส่ hood ตัวละครออกแบบมาดีครับเรียบดีแต่ว่าหน้ากากไม่เปิดนะครับดวงตาเป็นสีเรืองแสงสีออกขาวๆครับ 2,000 V-Bucks ผมว่าชุดนี้ค่อนข้างที่จะแรงครับถ้าเทียบกับตัวละครผู้หญิงนะผมว่าตัวละครผู้หญิงน่าสนใจกว่า ที่ขุดครับ ที่ขุดเสียงดูธรรมดาครับรูปลักษณ์ดูธรรมดา สำหรับ 800 V-Bucks ผมว่าค่อนข้างแรงครับการออกแบบน่าจะเป็นการจับ2มือครับคล้ายกับตัว pickaxe มาตรฐานเนาะรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าสนใจครับ 1,200 V-Bucks แต่ว่าเวลาฟาดไปเนี่ยเสียงมันดูเหมือน อะไรแฉะๆกระจายออกไปครับ เอฟเฟกต์ตอนฟาดเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีเหลืองๆครับ รายละเอียดค่อนข้างดีแต่ว่าพวกรายละเอียดยิบย่อยครับยังเฉยๆ 1,200 V-Bucks เนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงครับ ตัวเครื่องร่อนครับเครื่องร่อนแม้ว่าจะออกแบบมาค่อนข้างดีครับแต่ก็เป็นการจับแบบโหนราคา 1,200 V-Bucks มันเป็นเอกลักษณ์นะ ตอนที่กางออกมารวมถึงตอนที่ร่อนไปครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะแต่ว่า 1,200 V-Bucks ค่อนข้างแพงครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับไม่มีรวมเป็น bundle นะต้องซื้อแยกครับโดยรวมแล้ว ตัวละครผู้หญิงสวยที่สุดครับอันอื่นๆก็ราคาแรงมากครับถ้าจัดเป็น bundle เนี่ยน่าจะคุ้มนะแต่ว่าไม่มีครับ ตัวละครตัวนี้มาบ่อยแล้วนะ เจ้าหัวลูกแก้วครับ จุดเด่นเลยครับ คือบริเวณลำตัวของเขาครับ บริเวณตัวของเขาที่แบบเป็นเหมือนแสงอย่างเงี้ยครับ สวยนะ ผมว่ามันจะคล้ายๆกาแล็กซี่ครับ แต่ว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยอะ ราคา 1,500 V-Bucks ผมว่าค่อนข้างที่จะถูกนะ เพราะว่าชุดกาแล็กซี่เนี่ยมันก็ปาไป 2,000 แล้วใช่ไหม อันนี้ก็คล้ายๆครับ แต่ว่า ตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครผู้ชายนะครับ กระเป๋าหลังก็ค่อนข้างสวยครับ เหมือนจะเป็น แสงลอยออกมาจากตรงนี้นะครับ ตรงส่วนบน รายละเอียดดีครับ รายละเอียดดี โดดเด่นมากๆครับ หัวก็เรืองแสงตลอดเวลาครับ ใช้ได้ครับ ที่ขุดครับ แม้ว่าเอฟเฟกต์ตอนกระแทกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะ 800 V-Bucks อันนี้คุ้มค่าครับ สวยนะ อันนี้ผมว่าออกแบบมาดีครับ ลายปืน 500 V-Bucks กับ ลายที่เคลื่อนไหวได้ครับ เป็นลายเหมือนกระจกแตกนะ ปลายปืน ตัวปืนแล้วก็พันท้ายครับ มีลายที่เคลื่อนไหวได้ แต่ว่าตัวปลอกกระสุนกับด้ามจับเนี่ย เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ โดยรวมแล้ว500 V-Bucks ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับ ลายนี้สวยอยู่ ในแถวแรกครับ ถ้าเกิดจะให้ผมอวยนะ ผมคงอวยเจ้าหัวลูกแก้วนี่ครับ เพราะว่าดูค่อนข้างคุ้มค่าที่สุด ที่ขุดของเขาก็ดีนะ ลายปืนก็ดีครับ ยังไงก็น่าจะเป็นแถวขวาครับ แม้ว่าแถวซ้ายจะเป็นชุดที่หายากวนมานานๆครั้งครับ แต่มันก็แพงไปหน่อยนะ ความคิดเห็นของผมครับ ว่ามันแพงไปหน่อย บรรทัดที่2ครับ จะเป็น bundle ที่วนกลับมาเมื่อก่อน เขาบอกว่า bundle ตัวนี้เป็น bundle ที่ rare นะครับ แต่ว่าก็วนกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่า ใน bundle นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ตัวละครมีทั้งชายและหญิงครับ อันนี้คือตัวละครชายครับ เป็นหมาป่านะ ไม่ใช่มังกรครับ นี่คือใส่พร้อมกระเป๋าเป้หลังครับ กระเป๋าของเขาจะเป็นผ้าคลุมสั้นนะครับ แค่ครึ่งตัว จุดเด่นของชุดนี้เลยคงเป็นที่หน้ากากครับ ถ้าไม่ชอบหน้ากากก็คงไม่ชอบเลยครับ เป็น Legendary นะครับ 2,000 V-Bucks ตัวด้านในของปากหมาป่าเนี่ยจะมีหน้ากากอยู่ครับ แล้วก็มีหัวของหมาป่าเนาะ เน้นเป็นสีทองครับ รอยสักสีเขียว ผมว่าจุดเด่นของอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ก็ถามว่าสวยไหมโอเคอยู่ครับ 2,000 V-Bucks โอเคอยู่ครับ แต่ผมว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะสวยกว่าครับ เพราะว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยสามารถเปลี่ยนสไตล์ได้ครับ สามารถถอดหน้ากากได้ครับ หรือว่าจะใส่หน้ากากครับ หน้ากากผู้หญิงก็คล้ายๆผู้ตัวของผู้ชายครับ แต่ว่าจะเหมือนกับทรงเล็กกว่านะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็น หมาป่ามากกว่า เพราะว่าไม่ได้อ้าปากมั้งครับ ไอ้ตัวนั้นมันอ้าปากแล้วเหมือนมังกรเลยครับ ตัวผู้ชาย การออกแบบครับ เป็นตัวละครมาตรฐาน Fortnite ครับ ผมว่าจุดเด่นเลยคงเป็นสีทองเช่นเดียวกัน สนับเข่าสูงข้างหนึ่งครับรองเท้าบูทแต่ว่ามันไม่ใช่บูทแบบ บูทไม่แต่งนะก็ยังมีลวดลายอยู่ครับใช้ได้อยู่นะ 1,500 V-Bucks เองครับมีสไตล์ด้วย กระเป๋าแม้ว่าจะไม่โดดเด่นครับแต่พอมันใส่กับชุดแล้วมันเข้านะ แล้วเป็นกระเป๋าอันเล็กด้วยครับ โอเคอยู่ครับ 1,500 V-Bucks ที่ขุดครับ ที่ขุดเนี่ย จะมีลักษณะคล้ายๆหอกครับแต่ผมคิดว่าเวลาฟันเนี่ยจะเหมือนกับพวกจอบ มีรูปปั้น เป็นหมาป่าอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เอฟเฟกต์ตอนฟาดครับเสียง เป็นเสียงกลวงๆของเหล็ก ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับ800 V-Bucks ต่อมาครับเครื่องร่อนครับ เครื่องร่อน500 V-Bucks เป็นเครื่องร่อนแบบมาตรฐานของ Fortnite ครับเป็นเอาแบบ original เลยแต่แค่ปรับแต่งลวดลายครับข้างบนเนี่ยเหมือนจะมีลวดลายของหมาป่าที่อยู่ในไอตัวผ้าคลุมข้างหลังของตัวผู้ชายด้วยนะครับรายละเอียดดีครับ500 V-Bucks แต่ผมว่าราคาค่อนข้างแรงไปหน่อยนะ ทั้งหมดนี่ครับคุณสามารถซื้อได้ในราคา 2,600 V-Bucks ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแรงนะผมว่าแรงครับ 2,600 V-Bucks เนี่ยกับชุดเซตนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นชุดหายากครับแต่ตอนนี้มันวนมาค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วผมเห็น2รอบแล้วครับ ใครที่จะซื้อก็ลองตัดสินใจดูครับว่าชอบไหมผมว่าตัดสินใจจากบริเวณหัวครับของเขาเพราะว่ามันเป็นจุดเด่นของชุดนี้เนาะ Daily ครับหรือว่าร้านค้าประจำวัน ตัวละครแรกครับตัวละครนี้สวยนะการออกแบบเป็นตัวละครผู้ชายครับโดดเด่นที่บริเวณใบหน้าและตัวครับที่มีลายคล้ายๆรอยสักครับ แต่ว่าเหมือนกับจะเป็นแบบทำนองแบบเหมือนคนป่าไหม แต่สวยนะผมว่าการออกแบบสวยเลยครับกระเป๋าค่อนข้างที่จะใหญ่ครับเหมือนเอากระดูกสัตว์มาทำแล้วก็มีกระโหลกด้วยเวลาวิ่งสั่นด้วยนะครับ 1,200 V-Bucks เองครับตัวละครออกแบบมาดีครับบริเวณใบหน้าเนี่ยโดดเด่นมากๆครับ ตัวละครไม่ใส่รองเท้านะครับใส่เป็นเท้าเปล่าครับ โอเคอยู่นะอันนี้สวยครับโดดเด่นครับ เจ้าปลาครับเจ้าปลามันเป็น Legendary ครับมันก็เลยราคา 2,000 V-Bucks ปลาตัวนี้เคยอยู่ในซีรีส์ของ Slurp ด้วยนะครับจะเป็นหัวปลาแต่อันนี้คือ original ครับ จุดเด่นของชุดปลานี่คงเป็นบริเวณหัวครับ ถ้าใครชอบเนาะบริเวณหัวที่เป็นเอกลักษณ์แบบเหมือนเป็นปลาอย่างเงี้ยครับก็โอเคอยู่แต่ว่าไม่มีสไตล์นะครับมีกระเป๋าหลังก็จริงครับแต่ว่าไม่มีสไตล์เนาะกระเป๋าหลังจะคล้ายๆแท้งน้ำครับ โดยรวมแล้ว สวยครับคือถ้าเราดูภายนอกอะไม่ดูปลานะมันคล้ายๆชุดอวกาศครับแต่พอใส่หัวปลาไปแล้วเนี่ยมันก็นะ ไม่ค่อยจะเหมือนมันอวกาศแล้วครับ มันจะเหมือนเอเลี่ยนมากกว่าครับแต่ก็สวยนะคล้ายๆนักอวกาศอยู่ครับ การออกแบบอะใช้ได้เลยครับ 2,000 V-Bucks โดดเด่นครับ ลายปืนครับลายปืนมาใหม่สีเน้นสีแดง ไม่เคลื่อนไหวครับมี ปลายปืนตัวปืนและพันท้ายครับที่มีลายก็โอเคอยู่ครับสำหรับ300 V-Bucks แต่ว่าลายมันเฉยๆไปหน่อยนะ emote ที่โดดเด่นครับแล้วก็เคยเป็นมีมด้วยนะเพลงเพราะครับตรงจังหวะครับ เพลงเพราะมากเลยนะ
There once was a squad that readied up, with outfits of fancy to say what's up.
เป็นทาเบอร์ ซอลกับซิง emote ในอัน เดียวกันครับ
Their hopes were high for a win that day.
คือ คนที่ทำอ่ะ จะสามารถ เดินได้ด้วยนะ
Go me squaddy boys, go.
แล้วก็ต่อแถวกันไปครับผม เคยเห็นนะ
See there, the storm she come to whittle us down and leave just one.
เพราะดีครับและทุกคน
Grab your squad quick on the run.
ที่ต่อแถวเหมือนจะเคาะไอ้นี่ด้วย ครับ
Let's take our dub and go.
เป็นเหมือนจังหวะ อย่างเงี้ย
The drop was hot and full of threat. 'Twas lit up by
ความรู้สึกของผมนะมันคล้ายๆกับเราดูเพลงล่องเรือครับพวกกะลาสีอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาร้องเพลงเวลาเขาล่องเรือเนาะ ดีครับดีทำออกมาดีครับ ย่างมัชเมลโล่ครับ เป็น emote ที่กดใช้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะทำครั้งหนึ่งครับ200 V-Bucks โอเคครับ ในแถวของประจำวันถ้าจะให้ผมอวยนะผมชอบชายคนนี้ครับ แล้วก็ เจ้านี่แล้วกันครับ ผมว่าคุ้มค่านะ 1,200 กับ 800 อันเนี้ยผมว่าโดดเด่นครับโดดเด่น มาถึงใน ส่วนต่อมาครับก็ยังอยู่นะครับกับ Monarch Level Up Quest Pack ครับเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ถึงเลเวล200 และต้องการ Boost Level พร้อมกับ skin แบบ Exclusive ครับอันนี้ผมรีวิวไปแล้วครับดูในช่องได้ครับแล้วก็ DC ทั้งหลายก็ยังอยู่นะครับผมก็รีวิวไปแล้วเช่นกันครับ Uncharted ก็ยังอยู่นะใครที่ยังไม่ได้จัดเป็นแฟนคลับ Tom Holland อันนี้ก็โอเคอยู่ครับ NBA ครบ 75 ปียังอยู่ครับ NBA ชุดรวมทีมยังอยู่ครับ อุปกรณ์ต่างๆของ NBA ยังอยู่ Silk Sonic Bruno Mars กับคุณแอนเดอร์สันยังอยู่ครับมาถึงในแพ็คที่เข้ามาใหม่วันนี้จริงๆมันเป็นแพ็คเก่านะคือ Shadow Rising Pack ครับ ราคา 399 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเนี่ย น่าซื้อน่าสนใจแค่ไหนครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวละครตรงนี้ครับจะเป็นตัวละครที่เคยอยู่ใน Fortnite นี่แหละแต่ว่าถูกเอามาใส่ใน Shadow Series ครับ Shadow Series เนี่ยจะเน้นสีขาวที่เรืองแสงนะครับ แล้วสีอื่นจะเป็นสีดำครับยกตัวอย่างอย่างตัวละครตัวแรกครับ เห็นไหมสีขาวแบบเรืองแบบขาวจั๊วเลยอะขาวแบบขาวสว่างเลยครับมันไม่ใช่สีผิวขาวอะแต่มันเป็นสีขาวที่สว่างเลยครับอันนี้คือจุดเด่นของ Shadow Series เนาะใครที่อยาก ซื้อ Shadow Series ต้องชอบสีขาวครับ แล้วก็ลงด้วยสีดำ ตัวละครตัวแรกครับ จุดเด่นก็น่าจะเป็นที่สลักกระดูกครับ แล้วก็รองเท้าที่เป็นสีขาว ออกแบบมาดีครับ เหมือนพวกคอมมานโดครับ ต่อมาครับตัวละครตัวนี้ก็เราเคยเห็นแล้วนะ ในแบบฉบับปกติครับ อันนี้คือแบบ Shadow Series จุดเด่นเลยครับ สีขาวที่ไม่มากเกินไปครับ แล้วก็บริเวณหน้ากาก สวยนะ ผมว่าใช้ได้เลยครับ ตัวละครตัวนี้ครับจำได้ไหมไม่นานมานี้เขาเคยมาครับ ตัวชุดอาจจะเป็นสีแดงนะครับ แบบ original ของเขา แต่ตอนนี้กลายเป็นสีดำและสวยขึ้นเยอะครับ สวยขึ้นเยอะมากครับ จุดเด่นเลยผมให้เป็นบริเวณด้านในของหน้ากากครับ เนี่ย หน้าของเขาเนาะ เขาไม่น่าใส่หน้ากากครับเขาน่าจะเป็นปีศาจครับ สวยนะ กระเป๋าหลังอันแรกครับ จะเป็นหัวกะโหลกครับ น่าจะเป็นของผู้หญิงคนแรก อันนี้น่าจะเป็นของคนที่ใส่หน้ากากครับ ปีกโดดเด่นมากครับ บริเวณปลายเป็นสีขาว แล้วก็ส่วนของตัวที่ใส่เหมือนฮูดนะครับ ก็เป็นปีกสีขาวค่อนข้างสวยนะ สวยก็สีดำอีกครับ ผมว่าลายปืนครับ ลายปืนที่โดดเด่นมาก มันเป็นสีขาวที่เคลื่อนด้วยนะครับ แม้ว่าปลอกกระสุนกับด้ามจับจะไม่มีลายครับ แต่บริเวณลำตัวของปืนอะตรงตัวปืนนะครับ ก็เป็นลายที่โดดเด่นครับ เป็นสีขาวดำที่โดดเด่น ถามว่าคุ้มค่าไหมครับ กับราคา 399 จะแนะนำอย่างนี้ครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อแพ็คที่เป็นราคาเงินจริง แล้วแถม V-Buck อ่ะยังไงมันก็คุ้มครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแพ็คอย่างนี้ แล้วไม่มี V-Buck ในชุดครับ ให้ตัดสินใจ 2 อย่างครับว่าชอบไหม Shadow Series เนี่ยชอบไหมครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือรอลดราคาครับ มีโอกาสที่แพ็คเงินจริงจะลดราคานะครับ มีโอกาสนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบครับ ถ้าอยากใส่เร็วก็ซื้อครับ มันค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับแบบ original เนี่ย มันก็หลาย V-Buck อยู่นะ 1,500 แล้วไม่สวยด้วยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้ว 3 ตัวละคร แล้วก็มีลายปืนอ่ะ 399 มันก็คุ้มค่าครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูครับ แต่ว่าก่อนจากกันครับ อย่าลืมครับผมใส่โค้ด04CHAPTER ด้วยนะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามครับในร้านค้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite พบกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ